สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่บ้านเวทมนต์ Mai'R Mahou อีกครั้งหนึ่งวันนี้แอดมินก็จะกลับมาทำตามสัญญานะคะนั่นก็คือ ตอนพิเศษที่เป็นฉากใหม่ของเรื่อง KimetsuNoYaiba ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นฉากสุดท้ายแล้วสำหรับซีซั่น1ที่ฉายมาทั้งหมด 5 part ซึ่ง part นี้เนี่ยนะเป็น part ที่ยาวที่สุดเลยของบรรดาฉากพิเศษที่เพิ่มเข้ามาใหม่ทั้งหมด และยังอยู่ในฉากความลับไทโชอยู่ด้วยซึ่งอันนี้เนี่ย ดูไม่เป็นความลับไทโชที่สุดเลยดูเป็นการเล่าเรื่องเมาท์มอยระหว่างตัวละครกลุ่มตัวเอกอย่างทันจิโร่เนซึโกะเซนิสึแล้วก็อิโนสุเกะมากๆโดยในฉากนี้เนี่ยเขาจะพูดกันถึงเรื่องราวในระหว่างที่เขาเนี่ยเข้าไปอยู่ในคฤหาสน์ผีเสื้อเพื่อทำการพักฟื้นรักษาตัวแล้วก็ทำกายภาพบำบัดนั่นเองโดยเรื่องราวหัวข้อที่เขาพูดคุยกันเนี่ยก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับความประทับใจ ระหว่างที่พวกเขาเนี่ยอยู่ในคฤหาสน์ผีเสื้อว่าใครเนี่ยประทับใจอะไรกันบ้างก็มีทั้งดีงามโป๊ะปังกะละมังหม้อไปจนถึงไร้สาระเลยทีเดียวส่วนใครจะประทับใจในเรื่องอะไรกันบ้างไปรับชมกัน โดยที่ทันจิโร่เนี่ยก็เปิดเล่ามาก่อนเลยว่าเขาเนี่ยประทับใจซูมิจังคิโยจังแล้วก็นาโฮจังมากๆเลยเพราะว่าทั้งสามสาวเนี่ยดูแลทันจิโร่ดีมากๆแล้วนอกจากนั้นเวลาทันจิโร่ฝึกสำเร็จหรือว่าทำกายภาพใดๆสำเร็จสักอย่างหนึ่งเนี่ยทั้งสามสาวเนี่ยก็จะมาให้กำลังใจพร้อมกับให้ขนมทันจิโร่อีกด้วยนาโฮเนี่ยให้เป็นลูกอมคาราเมลส่วนคิโยะเนี่ยให้เป็นเซมเบ้แล้วก็ ซูมิเนี่ยให้เป็นอังปัง ทันจิโร่เนี่ยก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยได้รับความสำคัญแล้วก็ความใส่ใจจากทั้งสามสาวมากๆเลย เรียกว่าทันจิโร่ในเนื้อหอมในคฤหาสน์ผีเสื้อจริงๆอ่ะในคฤหาสน์นี้เนี่ยสาวๆรักทันจิโร่กันทุกคนเลยอ่ะก็นะคนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้จริงๆคนต่อมาเนี่ยเป็นความทรงจำร่วมระหว่างเซนิสึแล้วก็เนซึโกะจัง โดยที่ทั้งสองคนเนี่ยมีความทรงจำร่วมกันในคฤหาสน์ผีเสื้อคือการดูปลาทองของชิโนบุนั่นเองเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยนิดนึงนะคะสำหรับเรื่องปลาทองของชิโนบุตัวปลาทองของชิโนบุเนี่ยเธอตั้งชื่อกับปลาทองของเธอว่าเจ้าปักเป้านั่นเองหรือว่าในภาษาญี่ปุ่นก็คือฟุกุที่แปลว่าปลาปลากระเป้าตรงๆเลยโดยตัวชิโนบุเองเนี่ยเธอคาดหวังอยากจะให้ปลาทองของเธอเนี่ยเติบโตมาอย่างแข็งแรงแล้วก็อ้วนกลมน่ารักนะอ่ะกลับมาเข้าเรื่องเกี่ยวกับความทรงจำของเซนิสึแล้วก็เนซึโกะกันต่อถึงแม้ว่ามันดูเหมือนเป็นความทรงจำแบบได้เดทกุ๊กกิ๊กน่ารักงี้แต่ว่าความเป็นจริงก็ไม่ได้สวยงามเสมอไปเพราะว่าเต้าเซนิสึเนี่ย ฮีไปขโมยปลาทองของชิโนบุแบบแอบไปจิกมาออกจากห้องชิโนบุมาโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต ถึงแม้ว่าเนซึโกะจังเนี่ยจะฟินที่ได้เห็นปลาทองมากแค่ไหนก็ตาม แต่หลังจากถูกเอาอีเนี่ยจับได้ก็ถูกเทศยาวรัวๆจนแบบเรียกว่าหูดับไปข้างหนึ่งเลยทีเดียว เอาอีเนี่ยโกรธมากๆเลย แล้วเธอก็ยังพูดใน ฉากนี้อีกด้วยว่า เซนิสึซังคุณอีกแล้วเหรอเนี่ย แสดงว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เซนิสึขโมยปลาทองชิโนบุออกมานอกห้องอะนะ ตัวของเอาอีเนี่ยก็เรียกว่าเดือดเบอร์ที่แบบแทบจะระเบิดพลังซูเปอร์ไซย่าเลยมีออร่ายิ่งกว่าซุนโงกุนอยู่ข้างหลังอีก เอาเชือกมาเนี่ยเตรียมพร้อมจะลงทันเซนิสึเลย เขาก็บอกประมาณว่านี่ถ้ายังกล้าทำแบบนี้ในคฤหาสน์ผีเสื้ออีกนะ ดูท่าจะไม่จบง่ายๆแล้วล่ะ ตัวของเอาอีเนี่ยพูดประมาณว่า ถ้าสมมติทำแบบนี้ไปอีกเนี่ย ฉันก็ไม่มีทางเลือกแล้วนะ นอกจากฉันจะจับล่ามคุณเอาไว้ซะเลย คือเหมือนจะจับมัดไว้อะนะ ไม่ให้แบบไปก่อเรื่องอีก พอเซนิสึเล่าจบเนี่ย เซนิสึก็พูดประมาณว่าเอาอีเนี่ย แบบน่ากลัวมากเลยอะไรอย่างนี้ เขาเนี่ยไม่ค่อยกล้าไปหือกับเอาอีเลย แต่ทันจิโร่เนี่ยกลับรู้สึกต่างกันโดยสิ้นเชิง ทันจิโร่บอกว่าเอาอีเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ใจดีมากๆเลย แล้วก็สุภาพมากๆ ทันจิโร่เนี่ยไปเห็นความรู้สึกดีๆอีกอย่างหนึ่งช่วงที่เขาเนี่ยอยู่ในคฤหาสน์ผีเสื้อก็คือเอาอีเนี่ย ไปซ่อมกล่องไม้ที่ทำจากไม้สนเมฆหมอก มีคุณลักษณะคือเบาเป็นพิเศษ แล้วก็ ให้ความทนทานที่สูงมากๆเลย แล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังเคลือบไปด้วยยางใยหินอีกด้วย โดยที่ตัวเอาอีเนี่ยก็มาซ่อมส่วนที่มันชำรุดแล้วก็โดนแบบแทงเป็นรูหรือว่าเป็นรอยต่างๆเนี่ยให้หมดเลย ทันจิโร่เนี่ยก็เลยประทับใจเอาอีมากๆเลย ทันจิโร่เนี่ยก่อนที่เอาอีเนี่ยจะเดินจากไปหลังซ่อมกล่องไม้ให้เขาเสร็จเนี่ยเขาก็พูดประมาณว่าขอบคุณนะเอาอีซัง แต่ว่าเอาอีเนี่ยก็ดูเหมือนไม่ค่อยเต็มใจจะรับคำขอบคุณนั้นเท่าไหร่ เอาอีเนี่ยหันกลับมาตอบทันจิโร่ว่าไม่เป็นไรเพราะมันเป็นหน้าที่ของฉันอยู่แล้ว ก่อนที่จะโค้งคำนับให้หนึ่งทีแล้วก็หันหลังกลับไปแบบไม่ค่อยมีเยื่อใยสักเท่าไหร่ คือตอนนี้เนี่ยเอาอียังไม่ได้รู้สึกอะไรกับทันจิโร่นะในช่วง part ที่ เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมันเป็นก่อนที่เอาอีเนี่ยจะชอบทันจิโร่จริงๆ แต่หลังจากนี้เนี่ยเอาอีก็เรียกว่าเป็นสาวอีกหนึ่งคนที่ถูกหนุ่มน้อยทันจิโร่จิกหัวใจไปชั่วคราวแหละ ก็เลยทำให้สาวๆบ้านผีเสื้อเนี่ยก็เรียกว่าแทบจะ complete ชอบทันจิโร่กันทุกคนเลยทีเดียว มากันที่เรื่องราวของคนสุดท้ายเจ้าป่าอย่างอิโนสุเกะกันบ้าง โดยที่อิโนสุเกะเนี่ยเกริ่นไว้ว่าเรื่องราวของข้าเนี่ยต้องเป็นเรื่องที่พวกเจ้าเนี่ยต้องอิจฉาอย่างแน่นอน อิโนสุเกะก็เล่าว่าระหว่างที่เขาอยู่ในคฤหาสน์ผีเสื้อเนี่ยเขาก็แอบ หนีไปแซบโดยที่ไปจับกวางตัวหนึ่งเนี่ยมาขี่แล้วก็เรียกว่าเป็นเจ้าป่าสุดฤทธิ์โดยที่ใช้ให้กวางตัวนั้นนะวิ่งไปทางไหนมันก็วิ่งไปนะ ก็เรียกได้ว่าอนาถอเนจมากสำหรับกวางน้อยตัวนั้น หลังจากที่เซนิสึ ได้ยินดังนั้นนะเซนิสึก็เลยพูดขึ้นมาว่าฉันเนี่ยโคตรจะเวทนาเจ้ากวางกากตัวนั้นเลยที่โดนนายกดขี่นะ เอาล่ะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับคลิปนี้ซึ่งก็มาเป็นคลิปสั้นๆนะ ส่วนฉากที่เพิ่มเติมมาในรถไฟสู่นิรันดร์ฉบับทีวีซีรีส์เนี่ยจะมีฉากอะไรกันบ้างก็คงต้องลุ้นต่อไปซึ่งก็มีข่าวดีมาบอกนะว่าในแอป Bilibili เนี่ยเขาก็ได้ซื้อลิขสิทธิ์มาทำเป็นซับไทยให้เราได้ดูกันชนกับประเทศญี่ปุ่นเลยคือไม่ได้ช้ากว่าเลย โดยที่จะเริ่ม on air ทีวีซีรีส์รถไฟสู่นิรันดร์เนี่ย ในวันที่ 10 ตุลาคมเป็น EP แรก แล้วก็ run ยาวไปจนจบรถไฟสู่นิรันดร์เลย เพื่อที่จะเตรียมพร้อมก่อนซีซั่น 2 นั่นเอง ซึ่งถ้ามีฉากไหนที่น่าสนใจเนี่ยแอดมินก็คงจะหยิบมาคุยกับเพื่อนๆ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยอยากจะให้ทำเป็นคลิปหรือไลฟ์หรืออะไร สามารถเสนอแนะแอดมินเข้ามาได้นะสำหรับตอนนี้ เพราะว่าแอดมินเนี่ยก็ลังเลอยู่เหมือนกันว่าอยากจะมาคุยกับเพื่อนๆเป็นไลฟ์ดีไหมหรือว่าจะทำเป็นคลิปเพื่อสรุปแบบ ให้มันเข้าใจง่ายสั้นๆไปเลยดี สำหรับคลิปนี้เนี่ยแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า